สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ วิธีการเปลี่ยนเข่งสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ซื้อทุเรียนแบบเข่งไปนะคะ แล้วก็อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเข่งหรือว่าถอดออกจากเข่งไม่เป็นนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวดาวจะมารีวิวนะคะ วิธีถอดต้นทุเรียนออกจากเข่งนะคะ ไม่ว่าจะถอดไปใส่เข่งอื่น หรือว่าเราจะถอดเอาไปใส่หลุมตอนที่เรากำลังจะปลูกใหม่นะคะ ลูกค้าที่ซื้อทุเรียนเข่งไป ไม่ว่าจะเป็นเข่งเล็กเข่งใหญ่เข่งกลาง หรือเข่งเบอร์ไหนก็ตามแต่นะคะ ลูกค้าดูตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอ่าถอดเข่งแล้วก็อ่าอันนี้จะเป็นการถอดเข่งแล้วก็เปลี่ยนไซส์เข่งเพิ่มเป็นเข่งเบอร์ใหญ่นะคะ ส่วนของลูกค้านะคะที่ของลูกค้าที่กำลังจะปลูกใหม่หรือว่าเข่งเบอร์ไหนจะปลูกลงหลุมเลยก็แล้วแต่นะคะ เหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชุดนี้นะคะเราไม่ต้องตัดรากเพราะระบบรากของเขาเราเพิ่งเปลี่ยนลงเข่งอันนี้นะคะ รากด้านล่างยังสมบูรณ์อยู่ รากด้านล่างยังไม่ต้องตัดนะคะ อ่า ลูกค้าดูได้เลยค่ะ อ่า วิธีเปลี่ยนเข่งนะคะ เนี่ยลูกค้าค่อยตบเข่งข้างๆ แต่ต้องให้ดินด้านในแห้งนะคะ ลูกค้าอย่า ลูกค้าอย่ารดน้ำก่อนเปลี่ยนเข่ง หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ก่อนปลูกนะคะ ก่อนถอดเข่งปลูก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ การเปลี่ยนเข่งเราก็จะถอดเข่งแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะลึกลงไปนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเราจะเปลี่ยนเข่งแบบว่า อ่า คนละเบอร์กันแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาให้ดูนะ อ่า ตะแคงให้ดูหน่อย ตะแคงหน่อยเอง อ่า เห็นไหมคะเนี่ย อ่า ยกให้ดูหน่อย ยกให้ดูหน่อย อ่า ขยับขึ้นให้ให้เขาให้ให้ดูหน่อย อ่ะ อ่า ดูนะคะ เนี่ย เออ แล้วก็ขยับแบบนี้นะคะ ขยับแบบนี้เลย เห็นไหมคะ อ่า ลองหลุมก็เหมือนกันนะคะ เราถอดออกจากเข่งแบบนี้นะคะ ถอดออกจากเข่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาลงหลุมที่เราเตรียมไว้แบบนี้ ลงเข่งนะคะ ถ้าลงเข่งที่โตกว่าเราต้องเตรียมดินด้านล่างไว้ก่อนแบบนี้นะคะ ถอดเข่งปุ๊บเราก็เอามาใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปให้มันเต็มเข่งแค่นี้นะคะ อันนี้นะคะเราลองสเรนเอาไว้ด้านล่าง อ่า เผื่อลูกค้าเอาไปปลูกนะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนที่แบบว่า อ่า ถอดเข่งอะไรไม่เป็นก็กลัวที่จะหลุดอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าดินเปียกนะคะ ลูกค้าสามารถ อ่า ยกสเลนสองขวางนะคะ จับสเลนสองขวางต้องใช้สองคนนะคะ จับสเลนสองขวางแล้วก็ ดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นถุงแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่า อ่า ซื้อไป อ่า แบบที่ไม่ได้รองสเลนแบบนี้ก็สามารถตบข้างเข่งนิดๆแบบตะกี้ที่ดาวให้ดูนะคะ ตบรอบๆเข่งนะคะ ตบนิดๆนะคะ ตบเพื่อให้มันหลวม แล้วก็ยก ยกขึ้นมาได้เป็นรูปเข่งแบบที่ให้ดูตะกี้เลยนะคะ การเปลี่ยนเข่งไม่ว่าเป็นเข่ง ไม่ว่าเป็นเป็นต้นไม้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มันให้มากเลยนะคะ ยิ่งเป็นต้นไม้ไซส์เล็กนะคะ เข่งเล็กเนี่ยจะง่ายกว่าเข่ง อ่า ต้นโตแบบนี้อีกนะคะ เพราะว่าไซส์เข่งเล็กมันตบแค่ สองสาม ครั้งมันก็หลวมแล้วนะคะ ข้างเข่งรอบๆเข่งนะคะ เราก็จะดึงต้นไม้ขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะใส่ไปแบบนี้จนเต็มเข่งเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไซส์เปลี่ยนเป็นเข่งไซส์เบอร์เบอร์หนึ่งนะคะ เราก็จะลงสเลนไปให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเอาไปเป็นลูกค้ามือใหม่ แล้วก็ปลูกไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ระบบรากด้านล่างนะคะ ดินหลุดก็จะทำให้รากมีปัญหานะคะ เนี่ยก็คืออันนี้ก็คือเปลี่ยนไซส์เข่งนะคะ ดึงออกมาจากเข่งใบเล็กกว่า แล้วก็เอาไปใส่เข่งใบที่โตกว่าแบบนี้ให้ให้นิดเดียวเลยนะคะ วิธีการ ดึงต้นไม้ออกจากเข่งนะคะ เอาลงหลุมก็เหมือนกันนะคะ ขุดหลุมเตรียมไว้ดึงต้นไม้ เอาต้นไม้ลง แล้วก็วางแบบตะกี้ได้เลยนะคะ นี่แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ อ่า ดินด้านล่างเรารองไปประมาณสักสองคืบนะคะ ต้นไม้ก็จะอยู่ได้เป็นประมาณสองปีนะคะ ไซส์นี้อยู่ได้เป็นสองปีนะคะ ให้ๆนะคะ ลูกค้าลองทำดูนะคะ